ปิยะนุชเปิดใจหลังพ่ายญี่ปุ่น ยอมรับวอลเลย์บอลหญิงไทย จบสกอร์ไม่ได้เอง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ทีมชาติไทยพ่ายทีมชาติญี่ปุ่น 0-3 เซต ผ่านเข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศในฐานะทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม หลังจบเกม แป้นปิยะนุช แป้นน้อย กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เปิดเผยว่า เซตแรกเราก็เริ่มต้นมาดีแล้ว แต่มาแผ่วช่วงปลายเซต มีจังหวะเสียแต้มต่อเนื่อง ทำให้เขาได้เซตไป ต่อเซตที่ 2 ด้วยสภาพร่างกาย และความเหนียวของญี่ปุ่น ทำให้แต้มห่าง เซตที่ 3 เรากลับมาได้ แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าลูกนั้นมันควรจะเป็นของเรา แต่มันก็ไม่เป็นของเรา ต้องชมว่าญี่ปุ่นเขาเหนียว แต่ว่าเราจบสกอร์ไม่ได้เอง บอลแรกอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่าอาจจะมีเรื่องผิดพลาดบ้าง แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เกมกับจีน ให้จีนเขาไปกดดันแทนเราดีกว่า เรามาถึงรอบนี้ เราก็ไม่อยากจะกดอะไร จริงๆ เราร่วมแรงร่วมใจกันทุกวันอยู่แล้ว แต่พรุ่งนี้อยากให้เราเริ่มใหม่ แล้วก็สู้ใหม่จริงๆ ฝากแฟนๆ เชียร์พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ